เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะเจอกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาแห่งนี้และวันนี้มาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวการทำงานของสตง.เนี่ยเรามีเรื่องของการตรวจสอบในหลายๆเรื่องนะคะหลายๆมิติเพราะว่าหน่วยงานของรัฐเรามีหลากหลายหน่วยงานหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมซึ่งต้องบอกเลยว่ามีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์แล้วก็มีหน่วยงานของรัฐที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะคุณนภพัฒน์เพราะฉะนั้นนะคะอำนาจหน้าที่ในส่วนของการอนุรักษ์คุ้มครองป้องกันรวมไปถึงการฟื้นฟูและส่งเสริมให้กับมรดกทางวัฒนธรรมยังคงอยู่สืบต่อไปก็ถือได้ว่าเป็นภารกิจหลักของหน่วยงานรัฐซึ่งรับผิดชอบในด้านนี้โดยตรงค่ะในส่วนของทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะก็ได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยจึงนำไปสู่การตรวจสอบในเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการศูนย์สร้างสรรค์และพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมไทยซึ่งผลการตรวจสอบโครงการนี้นะคะจะมีที่มาที่ไปหรือว่ามีข้อตรวจพบรวมไปถึงข้อเสนอแนะอะไรที่เป็นประโยชน์กับทางหน่วยรับตรวจวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่3คุณยุทธเกียรติธนสถิตจากสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่2สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะชื่อโครงการน่าสนใจมากนะคะโครงการศูนย์สร้างสรรค์และพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมไทยคือเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยากให้เล่าถึงโครงการนี้สักนิดได้ไหมคะว่าเป็นโครงการอะไรประมาณไหนยังไงคะ
ได้ครับผมสำหรับในส่วนตัวโครงการศูนย์สร้างสรรค์และพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมไทยนะครับก็สืบเนื่องจากตัวกรมมีภารกิจหลักนะครับดังที่ทางผู้ดำเนินรายการได้นำเรียนไปเบื้องต้นแล้วนะครับในเรื่องของการคุ้มครองป้องกันและก็อนุรักษ์บำรุงรักษาศิลปะวัฒนธรรมและก็ทรัพย์สินมรดกของชาตินะครับเพื่อให้ธำรงคุณค่าและก็เอกลักษณ์ความเป็นชาติให้คงอยู่สืบไปเพื่อให้การบริหารตามกรอบภารกิจการดำเนินงานให้สอดคล้องและก็เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายคณะรัฐมนตรีรวมถึงแผนงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับจึงได้จัดตั้งงบประมาณโครงการดังกล่าวนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งเรียนรู้ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันและสร้างรายได้ประเทศนะครับซึ่งมีกิจกรรมหลักๆที่สำคัญก็คือในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนแหล่งมรดกศิลปวัฒนธรรมและการบริการให้ได้มาตรฐานโดยเป้าหมายหรือว่าตัวชี้วัดของโครงการดังกล่าวเนี่ยก็คือจำนวนแล้วก็ร้อยละกิจกรรมการพัฒนามรดกศิลปวัฒนธรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการแข่งขันและการให้บริการที่ได้มาตรฐานสร้างรายได้ให้กับประเทศครับผม
ค่ะในส่วนของตัวที่มาของโครงการเราก็รับทราบแล้วนะคะทีนี้คือความสำคัญรวมไปถึงวัตถุประสงค์ที่เราเลือกที่จะไปตรวจสอบโครงการนี้ค่ะมีที่มายังไงลองเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
สำหรับที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์นะครับด้วยนโยบายการตรวจงานแผ่นดินเราได้ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจในความรับผิดชอบซึ่งกระทรวงเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานในความรับผิดชอบของสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่2แล้วก็พิจารณาตามภาพรวมของงบประมาณรายจ่ายกระทรวงก็จะเห็นว่าเป็นส่วนราชการที่ได้รับงบประมาณสูงอย่างต่อเนื่อง และภายใต้การเพิ่มลดงบประมาณของผลผลิตโครงการต่างๆตัวโครงการศูนย์สร้างสรรค์และพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมไทย ก็จะเป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดทั้งนี้เพื่อที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าวให้สอดรับกับตัวภารกิจและก็วิสัยทัศน์สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินของเราตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์และก็พัฒนาสืบทอดศิลปะและทรัพย์สินมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมจึงได้เลือกตรวจสอบโครงการดังกล่าวเพื่อให้ทราบถึงผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องที่เกิดจากการดำเนินงานรวมถึงการให้ข้อเสนอแนะในการแก้ไขปรับปรุงการดำเนินงานแล้วก็พัฒนางานให้เกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นต่อไปครับผม
ค่ะ ในงานตรงนี้นะคะ อยากจะทราบในเรื่องของวิธีการในการที่จะตรวจสอบขอบเขตตรงนี้ค่ะ มีการกำหนดเอาไว้ยังไงเหรอคะ
สำหรับขอบเขตแล้วก็วิธีการของเรานะครับในการตรวจสอบเนี่ยเราก็จะเป็นการตรวจสอบผลการดำเนินงานโครงการนะครับในระหว่างปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 ซึ่งได้รับจัดสรรงบประมาณตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมโดยวงเงินงบประมาณทั้ง2ปีรวมกันทั้งสิ้นก็ประมาณ 1,270 ล้านบาททั้งนี้วิธีการตรวจสอบของเราเองเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาแล้วก็ตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องมีการสุ่มตัวอย่างการสัมภาษณ์การสังเกตการณ์ทั้งในส่วนของหน่วยงานหลักระดับกองสำนักแล้วก็หน่วยงานย่อยทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคครับ
ค่ะก็คือในส่วนของขอบเขตวิธีการแล้วก็ระยะเวลาในการตรวจสอบนะคะแล้วพอเราลงไปตรวจสอบแล้วค่ะมีข้อตรวจพบหรือว่ามีประเด็นอะไรที่ทางสตง.ให้ข้อสังเกตบ้างอะคะ
สำหรับประเด็นข้อตรวจพบในส่วนที่เราได้ลงไปตรวจสอบแล้วเนี่ยจากการตรวจสอบของเราเราก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ประเด็นข้อตรวจพบหลักๆซึ่งอาจจะขออนุญาตไล่เรียงไปทีละประเด็นข้อตรวจพบนะครับสำหรับประเด็นข้อตรวจพบแรกข้อตรวจพบที่1ก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษา โบราณสถานอาจจะยังไม่ครอบคลุมโบราณสถานในความรับผิดชอบแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันซึ่งในที่นี้เราก็จะจำแนกออกตามภารกิจซึ่งอย่างด้านแรกก็คือในเรื่องของการดูแลรักษาโบราณสถานก็จะพบว่ายังไม่มีระบบที่ดีแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทางนี้เนื่องจากว่ายังไม่มีการดำเนินการสำรวจสภาพปัญหาแล้วก็สรุปผลอย่างเป็นระบบไม่มีการสำรวจว่ามีโบราณสถานจำนวนเท่าใดที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาในเบื้องต้นรวมถึงยังไม่มีการรายงานผลการดำเนินงานเมื่อมีการซ่อมแซมหรือว่าไม่มีการสรุปรวบรวมว่าโบราณสถานใดต้องได้รับรักจำนวนเท่าใดจึงยังขาดข้อมูลในการวางแผนงานเพื่อจะลำดับความสำคัญสำหรับภารกิจที่2ก็คือในเรื่องของการบำรุงรักษาโบราณสถานยังไม่ครอบคลุมแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันซึ่งในส่วนนี้เราก็จะพบว่าในแง่ของการรักษาความสะอาดพื้นที่และโบราณสถานบางแห่งยังไม่ครอบคลุมโบราณสถานในความรับผิดชอบแล้วก็การกำหนดระยะเวลาในการปฏิบัติงานเนี่ยอาจจะยังมีความแตกต่างกันแล้วก็ยังพบสภาพปัญหาความสะอาดเรียบร้อยนะครับอย่างเช่นหญ้ารกวัชพืชงอกบนโบราณสถานหรือเศษขยะในพื้นที่โบราณสถานและบริเวณใกล้เคียงนะครับผม ในส่วนของการให้บริการเองก็ยังพบสภาพปัญหาว่าในแง่ของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เนี่ยข้อมูลในแง่ของการเข้าชมบทความทางวิชาการที่เผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์อาจจะยังมีจำนวนน้อยอยู่ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่ายังดำเนินการในส่วนของในแนวตั้งรับอยู่นะครับเน้นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งอำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวเป็นหลักยังไม่มีมาตรการแนวทางการดูแลบำรุงรักษาที่ชัดเจนว่าโบราณสถานใดควรได้รับการดูแลเป็นประจำทุกวันผลัดเปลี่ยนหรือว่าดูแลนานๆครั้งด้วยเหตุนี้เราจึงมีข้อเสนอแนะให้กำหนดแนวทางในการดำเนินโครงการโดยเน้นการทำงานในเชิงรุกปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์โบราณสถานอันเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาตินะครับแล้วก็กำหนดแนวทางมาตรการดูแลบำรุงรักษาโบราณสถานรวมถึงความถี่ในการปฏิบัติงานให้เหมาะสมกับขนาดและก็พื้นที่สำหรับในส่วนของประเด็นข้อตรวจพบที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่บอกว่าบางแห่งอาจจะยังไม่สามารถเสริมสร้างการเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ซึ่งจากการตรวจสอบเราก็จะพบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมให้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ซึ่งได้เป็นการบริการทางการศึกษาในเชิงรุกที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและการสร้างเครือข่ายการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมซึ่งเกิดจากยังไม่มีการชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมด้วยเหตุนี้เราจึงมีข้อเสนอแนะให้มีการชี้แจงวัตถุประสงค์แล้วก็กำหนดแนวทางการดำเนินกิจกรรมให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจให้สามารถดำเนินการไปในแนวทางเดียวกันในส่วนของข้อตรวจพบที่3ก็จะเป็นในเรื่องของการดำเนินงานที่มีความเสี่ยงด้านการบริหารจัดการซึ่งก็จะพบว่ามีความเสี่ยงหลักๆก็คือในเรื่องของการใช้ประโยชน์เนี่ยอาจจะยังไม่มีประสิทธิภาพและก็ต่อเนื่องกันนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของที่เราไปตรวจสอบก็จะพบว่าการจัดทำปฏิทินการจัดแสดงนาฏศิลป์แล้วก็ดนตรีมีการจัดทำในฉบับล่าสุดเนี่ยก็คือในปีพุทธศักราช 2563 นะครับแล้วก็ประกอบกับในปีพุทธศักราช 2566 เนี่ยก็มีการปิดปรับปรุงซ่อมแซมจึงทำให้มิได้มีการจัดทำปฏิทินการจัดแสดงนาฏศิลป์และดนตรีในช่วงเวลาดังกล่าวนะแล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของการปรับปรุงเนี่ยตามที่กล่าวไปแล้วว่าได้มีการปิดปรับปรุงก็อาจยังไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่กำหนดซึ่งจริงๆตามแผนการเนี่ยก็จะกำหนดไว้เป็นระยะเวลา3ปีก็คือในช่วงของปีพ.ศ. 2565 ถึง 2567 แต่จากการตรวจสอบก็จะพบว่าในปี 2565 เนี่ยยังไม่ได้มีการเริ่มดำเนินการแต่มาเริ่มดำเนินการจริงในปี 2566 นะครับในส่วนของการบำรุงรักษาก็จะพบว่ายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกบางรายการเนี่ยชำรุดแล้วก็มีความเสี่ยงในแง่ของความปลอดภัยในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นว่าไฟส่องสว่างบริเวณทางเดินบางจุดชำรุดตู้เก็บอุปกรณ์ดับเพลิงมีบานประตูไม้ปิดทับนะครับโดยไม่มีป้ายบอกหรือสัญลักษณ์บอกว่ามีอุปกรณ์อยู่ในบริเวณดังกล่าวยากต่อการสังเกตเมื่อเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินแล้วก็นอกจากนี้มีการเสริมเก้าอี้บริเวณทางเดินแล้วก็ทางด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับทำให้ความกว้างเนี่ยไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับผมซึ่งสาเหตุหลักๆก็เกิดจากการเริ่มปรับปรุงทำให้การจัดทำปฏิทินซึ่งส่งผลกระทบต่อการจัดทำปฏิทินการจัดแสดงในส่วนภูมิภาคด้วยเราจึงมีข้อเสนอแนะให้มีการกำชับให้ดำเนินการให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดแล้วก็รวมถึงสำรวจสภาพปัญหาข้อจำกัดอื่นๆเพื่อกำหนดแนวทางมาตรการแก้ไขให้ดำเนินการให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดแล้วก็ทบทวนแผนการจัดแสดงนาฏศิลป์ดนตรีก็มีแผนรองรับกรณีมีการปิดปรับปรุงสำหรับประเด็นที่ 4 ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของโครงการศูนย์สร้างสรรค์เนี่ยก็อาจจะยังมีความเสี่ยงในแง่ของการดำเนินงานเพื่อพัฒนาศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวและก็แหล่งเรียนรู้นะครับซึ่งจากการตรวจสอบก็จะพบว่างบประมาณกว่า90%เนี่ยเป็นงบประมาณที่จัดสรรไปในลักษณะของงบอำนวยการเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายประจำสนับสนุนการปฏิบัติงานตามภารกิจพื้นฐานแต่ก็อาจจะยังไม่สามารถส่งเสริมหรือสนับสนุนให้แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งเรียนรู้มีศักยภาพการแข่งขันแตกต่างไปจากเดิมได้เพราะว่างบประมาณส่วนใหญ่ที่ได้รับจัดสรรเนี่ยก็จะเป็นไปเพื่อการสร้างบุคลากรแล้วก็งบประมาณที่จัดสรรไปเนี่ยก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากงบประมาณก่อนมีโครงการนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีการชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายตัวชี้วัดของโครงการรวมถึงการติดตามประเมินผลด้วยเหตุนี้เราจึงมีข้อเสนอแนะว่าให้มีกรอบแนวทางการดำเนินโครงการการรายงานผลเนี่ยแล้วก็เกณฑ์การประเมินผลให้สอดคล้องกับตัววัตถุประสงค์แล้วก็มีการซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์เป้าหมายตัวชี้วัดแล้วก็กำชับให้ดำเนินการให้เป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์กำหนดบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคที่ชัดเจนในแง่ของการบริหารจัดการโครงการครับผม
ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้รับการ ตรวจพบแล้วก็มีการชี้แจงจากหน่วยรับตรวจนะคะมีเวลาอีกนิดหน่อยค่ะเรื่องราวตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วอยากจะถามถึงข้อสังเกตแล้วกันเนาะที่เราได้จากเรื่องนี้แล้วก็มีอะไรที่สามารถที่จะฝากไปถึงทั้งหน่วยรับตรวจแล้วก็ประชาชนได้บ้างอะค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้นะครับจริงๆก็คือด้วยเหตุว่ามรดกทางวัฒนธรรมก็เป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยก็ควรจะต้องให้ความสำคัญในแง่ของการให้ความคุ้มครองปกป้องดังนั้นเราจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อช่วยในแง่ของการดูแลสอดส่องแล้วก็ร่วมกันมีส่วนร่วมในการคุ้มครองป้องกันอนุรักษ์โบราณสถานเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งที่มีศักยภาพด้านการเรียนรู้และก็การท่องเที่ยวซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้กับประเทศรวมถึงโบราณสถานและก็แหล่งมรดกศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็ถือเป็นต้นน้ำของการท่องเที่ยวและก็แหล่งเรียนรู้ด้านมรดกศิลปวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะให้ความสำคัญในแง่ของการกำกับติดตามเพื่อให้การพัฒนาทางกายภาพเพื่อยกระดับให้แหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้มีมาตรฐานทั้งนี้เพื่อที่จะให้ยกระดับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวรวมถึงสามารถสร้างรายได้สู่ชุมชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนนอกจากนี้ก็จะเพื่อให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดผลสัมฤทธิ์มีความคุ้มค่าในการใช้จ่ายเงินแผ่นดินต่อไปครับ
แล้วในส่วนของประชาชนล่ะคะมีอะไรที่อยากจะฝากเอาไว้เป็นหูเป็นตาในส่วนของการดูแลรักษาเงินแผ่นดินไหมคะ
ส่วนของประชาชนนะครับก็อาจจะต้องเหมือนให้ความสำคัญให้ความตระหนักเพราะว่าโบราณสถานต่างๆเนี่ยบางส่วนเองก็อาจจะอยู่ในทำเลหรือที่ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนทั้งอาจจะเป็นในพื้นที่เมืองเองหรือบริเวณที่ตั้งของในท้องถิ่นของท่านเอง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรามาพูดคุยกันนะคะกับการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการศูนย์สร้างสรรค์และพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมไทยค่ะซึ่งก็เป็นภารกิจของสตง.ที่เราทราบกันดีนะคะอะไรก็ตามที่ใช้เงินของแผ่นดินหนีไม่พ้นหน้าที่ของสตง.แน่นอนวันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะคุณยุทธเกียรติธนสถิตผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่3สำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่2สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้และคุณผู้ฟังคะสามารถติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ได้ทั้งช่องทางของวิทยุรัฐสภาที่ FM 87.5 MHz และเครือข่ายของวิทยุรัฐสภารวมไปถึงการฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org และแอปพลิเคชัน TP Channels นะคะและเรามีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ฟังเข้าถึงได้ง่ายก็คือช่องทางผ่านสื่อของสตง.โดยตรงมีอะไรบ้างคะ
ค่ะในส่วนของช่องทางของสตง.นะคะสามารถรับชมรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ได้ ทาง Facebook Live และ YouTube Channel นะคะรวมไปถึงสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆค่ะทุกประเภทเลยและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังสามารถที่จะกดเข้าไปค้นหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินนะคะได้ที่เว็บไซต์ www.audit.go.th รวมถึงรับชมรายการย้อนหลังได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่เรานำมาฝากกันกับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ประจำค่ำคืนนี้วันนี้วิทยากรของเรานะคะคุณยุทธเกียรติธนสถิตคุณวันวิสาโตทิมรวมถึงดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์